กินข้าวกับอะไร
ปลาเผาค่ะ
เออ
ตอนเที่ยงค่ะ
อี
มาเด้อพี่น้องเอ้ย กินปลาเผาตอนเที่ยงนำกันเด้อแซ่บๆเด้
อ
อี น่ะ
<laughs> สิได้ปลาเผาเบิ่งปลาซิวเผาบ่เนี่ยี
ด ปลานิลเผาคักๆเนี่ยแหล้ว
โอจ้า
อะไรปลาซิวแล้ว
ปลานิ่นอยู่ไสนี่ครับแม่
ว่ายปลาซิวนิ่นหนึ่งกระสั่งแม่น้ำโขงแล้ว
โอเค จังหวัดใด
จังหวัดมุกดาหารค่ะ
เออ
บ่อึดบ่อยากค่ะ
เออ
มุกดาหารบ่อึดบ่อยากบ่เคยแล้งน้ำใจค่ะ
แรงแต่น้ำฝน
แล้งแต่น้ำฝนเฮาก็ตกมื้อนี้เบิดมื้อเบิดคืนค่ะ แนวอื่นบ่แล้ง
ลงมือได้แล้ววันนี้
บ่เคยอึดเคยอยากเฮ็ดละโงกเฮ็ดดิน
มือเลยจ้า
เฮ็ดดินเต็มตลาดแล้วค่ะมื้อนี้ นั่น เอาหยังอีก
เอาพักนะ
เป็นไง
อันนี้ให้เราห้ามเอาพักไปทางสูงกว่าให้เราห้ามก่อน
อ่ะ
โอ้ย
มื้อแลงสิได้สดโกโก้
โอ้ยตกลงหันลูกข่อยกินกะยามันดอก ได้ก็ได้
ยังมีห้องอยู่อะ
นี่ห้องครับ อืม อืม
เอาไปไกลๆเจ้าของมันสิเหี่ยค่ะ
อืม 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 อืมอืม อืม
แซ่บเลย
ครับ มาดูพี่น้อง ไทยสกุลมาเด้อ มากินปลาเผาเด้อ อุระยูมิมากินปลาเผาเด้อ นี่แกงอันหน่อไม้สิทายถ้ำอีก
อืม
วันนี้กินปลาเผาซะก่อน ลุย
อืม
มาเลย
ลุยแบบนี้
อ้าวปลาหายไปไหนหมด
เรียบร้อยทุกโรงเรียน
โอ้ทุกโรงเรียนเลยนะโรงเรียนจีนกับมดเถื่อน อร่อยไหมครับคุณแม่
โอ้ยเกินคาด
อุ๊ย
อร่อยจริงๆ
เมื่อไรจะสิบอกเกินคาด
เกินคาดอร่อยจริงๆ
อร่อยจีจี จงไว้ให้บักแม็กนั้นมาเด้อ
เด้อว่าสิให้แม็ก งานก็ใส่อยู่วะ โบนัสอ่ะ
จีกโลดเดี๋ยวเราสิแบ่งเอง
เอาลูกอ่ะ มันค่อยเอาก้างออกก็ว่าอ่ะ
อืมอืม
เนี่ยข้าข้อเพิ่น แม่สีไว้ให้เด้อลูกเด้อ
แม่ลาท่านผู้ชมเนี่ย
แม่สีไว้ให้เด้อยาเด้อ
ลาท่านผู้ชม
ว่าแม่ว่าได้กินอิ่มแล้วบัดนี้ก้างนี่บ่เอาออกเนาะนางเนาะ เนี่ยลูกไปกินเด้อ
จ้า
โอ้ยกินเบิดหัวเบิดหางท่านผู้ชมเอ้ยแซ่บแท้ๆ ใครอยากกินของแซ่บให้มามุกดาหารเด้อ
อย่าลืม อย่าลืม กด
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อ
ซับตะไคร้ด้วย
สับตะไคร้ด้วย
บ๊ายบาย